เพลงติดลิขสิทธิ์เหรอ นี่มาปากโพนะครับ ปากโพร้อยเอ็ด อือหือยำก็น่ากินอยู่ตัวนี้
ยังเลยลูก กำลังจะเดือดเอา
เฮ้ยทำไมหนูอิ่มขนมปังแล้วหนูมากินแจ่วฮ้อนเนี่ย
ยำรวมมิตรทะเลยำรวมมิตรทะเล
สวัสดีครับ วันนี้ มา ทานอาหารเย็นนะครับ วันศุกร์ วันศุกร์ เพราะว่า มาเด้อกีตาร์กีตาร์ไม่ กินน้ำเขากีตาร์ มาแล้วครับ หมูย่าง ร้อน
เฮ้ยอย่ามาถ่ายตอนกินถ่ายทำไมตอนกิน โอ้ยอย่ามาถ่ายตอนกิน
ทำไมไม่ถ่ายพ่อหน่อยวะ ทำเป็นคลิป YouTube ชัดไหม
อย่ามาถ่ายตอนกินข้าว โหลดเองได้แล้วอย่ามาถ่ายตอนกินข้าว
ถ่ายเก็บไว้ดูตอน
ไม่ อย่ามาถ่ายตอนกินข้าวโอ๊ย
เปิดไฟหรือยังโฟกัส มันไม่ร้อน อ๋อมันมีสองหม้อมีสองน้ำ